วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมสื่อนะครับ วันนี้เป็นวันสำคัญคือเราจะบวชพระหรือบวชสมณะ3รูป พร้อมๆกันนะครับ ในวันสำคัญในวันเลิกดีนะครับ เป็นวันวิสาขบูชานะครับ เราก็เลิกดีนะครับ นิมิตดีในการที่จะ บวชสมณะนะครับ3รูปนะครับ วันนี้ก็มามีโอกาสนะครับ วันนี้ก็มาได้ถ่ายนะครับ มาได้ถ่ายงานนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเทสกล้องกันอยู่นะครับ
นี่กว้างสุด
เราก็มีเด็กนักเรียนมาร่วมนะครับพิธีด้วยนะครับ ก็ห้องทำงานของ พ่อท่านนะครับ สมณะโพธิรักษ์นะครับ โพธิสัตว์ที่เคารพยิ่งของเรานะครับ และที่เห็นเป็นเหมือน เครื่อง เบญจรงค์นั่นก็คืออัฐิของท่าน พระธาตุผมขอเรียกว่าพระธาตุของท่านสมณะโพธิรักษ์นะครับ
ที่วัดลาดเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็น พุทธสถานที่ เตรียมบวชมากที่สุด จากเรือ
ซึ่ง สามเณร แก่นๆ เตสังฆังอุปสัมปทังยาจามิ
ก็เป็นการสัตย์อันจริง ขอให้เราได้ ถูกตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชไม่ใช่ดาไลลามะนะ
ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต นิสสยัง ยาจามะ
6 สมณะเว้นขาดจากการประดับตกแต่งร่างกาย
6 สมณะเว้นขาด
ต่างๆเป็นต้น
ทายลักษณะอะไรต่างๆเป็นต้น
3 สมณะเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิด
3. สมณะเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิด
ด้วยติรัจฉานวิชา
ด้วยติรัจฉานวิชา
คือดูฤกษ์ยาตราทัพเป็นต้น
คือดูฤกษ์ยาตราทัพเป็นต้น
4 สมณะเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิด
4. สมณะเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิด
ด้วยติรัจฉานวิชา
ด้วยติรัจฉานวิชา
คือพยากรณ์ว่า
คือพยากรณ์ว่า
จักมีจันทรคาส
จะมีจันทรคาส
จักมีสุริยคาส
จะมีสุริยคาส
เป็นต้น
เป็นต้น
จิตโต ส่วนสามเณรแก่งแก่นฉายาว่า วุฒิธรรมโม สามเณรเพชรร่มพุทธฉายาว่า ทิตะโสภโน
ทิตะโสภโน
ห้ามทำโดยเด็ดขาดไม่คือทำไม่ได้ ก็คืออปรณียสี่ ผู้บวชแล้วไม่พึงเสพเมถุนธรรม ภิกษุใดเสพเมถุนธรรมผู้นั้นไม่เป็นสมณะ เปรียบเหมือนบุรุษถูกตัดศีรษะแล้วไม่อาจมีชีวิตและร่างกายอยู่ต่อไปได้ เธอไม่พึงทำตลอดชีวิต ผู้บวชแล้วไม่พึงถือเอาของอันเขาไม่ได้ให้ภิกษุใดเอาของอันเขาไม่ได้ ก็จะ มีตัวเลขที่ ทำให้สิกขามาศก็สบายใจขึ้นนะเพราะว่า สิกขามาศเพิ่งมี24 รูปนะ